ไมีไต่แบบใดม่ได้แบบเป็นอันนั้นบอกเจ้าอยากได้เป็นขวดหรือเป็นแกลดนอนส,บ,นสบ,บายดีเด้อเนาะสบ,บายดีเบิร์ตสู้ขูสู้ขนสบ,บายดีตอนสวยพี่น้องตอนนี้กําลังพ้ากันมาสื่อเครื่องเนาะความจริงน่ะค่าพ่นลงมาใส่ยาต่ว่าหมอหาเรา่อยู่เนาะก็เลยพ้ากันเข่ามาสื่อ ซื้อแนวกินนต่ว่าเอาเครื่องปุงไปน้ำพอวเาเ็จพัดหยดปลานาจะบกค่อมมีหย่งสวนเคยไปอยู่แล้วเนาะก็เลยบอกเพื่อนว่าเครื่องปอเครื่องปุ๋งที่แบบพัดนะให้ซื้อเอาไปเลยมาซื้อเนวกิ่นไปไปให้ตัเองส่นนะจ๊ะเอาอายุหรดีเอาอายุโอเค พระว่ายุหันนะเป็นประเภทพัดน่ะบบคอยสีมีคนเฮ็ดแหละปกติเราเป็นคนที่แบบว่ามากเห็ดพัดอยู่แล้วค่ะนะก็เลยว่าเอาไปพัดสู่นาทานกลิ่นโบพราะว่ายุหันแบดป่าน่ะคือแบบเห็ดกิ่นเองใช่ไหมทุกคนเขาเอาก็ถือไปเองเนาะแต่ว่าย่ามือเสาหาบินบาดีเดิฉันยางพี่พี่ปุ่นี่ฉันี่ซื่อเนี้ยไม่กิน ไว่เห็นดีเด่นจะแม่เลยจะไปกับที่บ้านีะบุญจกมืออันดิงยิ่งะไะถาวรจาบุญยินร้องมงเอาอีนตัเงแตไใดก่อนวันที่บเก้าคุณเคยเวันที่สิาเก้าถ่ายเดือนนี้เปิดเอาหมูเอาเอาหมูเอาไก่ไปเนาะทุกคน เ้าสีออกยังวะร้อยัวนีเอ้ยเลยก็เป็นเง,งินบาทจะหาชงหาร่อเนาะอันนี้เจ้าที่เป็นเง,งินกี่เพรมีเงินกีนบเง,งิบาทเงินกีบจะลายบ่เงินกีบลายบาทอเค ซื้อไปตุ่นมะนี้ยมีรืๆดนะครัโอ้ยอย่ะว่าเคยปฏิบัติพี่น้องนะเคยปฏิบัติเป็นเดือนอยู่จ้าเรื่องบะม่วงพอดีจอยพอดีอันนี้ไปเห็ดเสริมซื้อยามแบบว่าพอว่าเวลาเขาไปบินบาทนั่นนี่เล่าบ่ได้มากแล้วเผาน้องฝาสวนเรา โอวันตินอุ้ยถ้าแบบนี้มันปเป็นอยนขะนาดมะวัที่สื่อไปทาไวา้บัดท,ทุกคนเพราะวะ่าเอาอันนี้เพราะว่าย่าท่านนะ่ะจะกินได้เนาะกาแฟเอาบหมะ ก็เราจะตกโอนจินดีกว่าเนาะนี่กับว่าอยากได้น้ำอื่นเนื่ยสิ้สิไปเฮ็ดบุญดีกว่าปีนี่ทั้งปีนะบ่ท่านไ,ไปวัดถามผ่าจากเถือนะ่อเนาะแต่เก้านะเที่ยวไปยูเนาะปีที่แล้วนี่ ไปกับเบาแปบนะ๊บแล้วก็ดูอยู่พากันไปเห็ดเพนเห็ดหยังปีนี้ยัง่านได้ไปจักเทือเลยเอืยเครื่องไสเจ้าได้แล้วเป็นยาซร้างหัวยาซีฟันจะมีหอเ่เอาขวดน่อยก็ได้พอดีอนี่นี่ยาซีฟาน,น กิทนาทาพิ้วเอาอีกบ่กินท่า,าทหนาตีกเล็บสาวโอ้ยนี่แปลงเอาอีกบ่สรุปสิไปบวชหรือไปแต่งหน้านี่ฮะระวังให้คนปผล่แล้วคือเราบอกไปลูกคนหมอยู่เงื่อนึงนนิ้มติ่มดูหมองบน้า ดีแล้วหลังจากที่เราออกมาแต่หนันค่ะเนาะทุกคนหละากา็เช้าเมืงง่อยป๊อดเบิ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแดดกระแดดเบิง่งงัวกับมันมาแล้วก็ผูกใส่กินเพื่องพอคันปอยไปกระแจ็กสีหงกินยังเนาะอันนี้ชีเป็นมังม่วง,งกระซอพี่น้องเหลืออันแมงสร้างกินเรือจากแมงขีไห้กินยังซ่มหนิดเนาะเดี๋ยวสีพักไปรอบเบิง่งบรรยากาศรอบๆอบรรยากาศแบบแดดแห้งมือนี้ แห่งแหลงบ้านซ้อนหันเบิ่งบรรยากาศหนาแร่งเนาะขนาดเดือนนี้ทั้งก็เป็นเดือนมีนาหรือว่าเดือนสามเนาะบางต้นกับใบใหม่ป่งบางต้นกัใบใหม่ลนแดดปอดโถแถบสิบุมีบอนอยู่ตอนนี้นะสามสิบหกสามสิบเจ็ดองศาใส่เสื้อสองสั้นเด้วช ใส่เสื้อซองสันใส่ศพมือผมบอกว่ามันแดดแห้งจะสิพาวมาเพิ่งเทียงปรีแม่ซอนมานี่แม่มาหลินีีป้าคป้ากับครัวมันแห่งเล่งมันมีลมพี่น้องแต่ว่าลมนะมันเป็นลม้อน กินอะไรกินยังกินข้าวป้าบาติกินสมเซอมแอมออมอ็กินโจงกระยหาว่หาหลักกอยยังขือหมานนอาสลักออกมาน้ำมากทุกข้า้ได้เห็นแต่ดนตะนานโอ้ไม่กินข้าวเลยตีไม่เห็นหงอละอันนั้นลูกอีบุรี ดับแล้วเนี่ยมันไปเหยีนอยู่อยู่ตารางเทียงแบบนี้แล้วนี่ดิเพื่อนเห็ดหูอันนี้ชิเป็นเครือที่สองของปารีเนา喏เพื่อนกระเห็ดหูอิทนิแต่ว่าเห็ดน้ำกันกับเปื่อยลาเพื่อนเห็ดเป็นผาขาวเดี๋ยวทุกคนเนาะผาฝายอันนี้ฮะเอาไปตำเสือดับนำคามอันนี้สิตำง่ายกว่าอัน ตำม,มีตำมมไม,ม่ตำหมอนเพราะว่าเป็นสีหลวดแล้วมีแต่ตำอย่างเดียวเนาะบได้สลับสีหรือว่าบได้อีหยัางวัดคันว่าง่ายก็คือสิบ่ง่ายเบิ่งมันหยงทางหยงทางพ่อยว่าซั่นแจ้งจังปางความมันแดดมันหอนนะเนาะป่าอ้อยกับจุดมันเหี่ยวเบิดแล้วหลายหูหลายคนก็นว่าให้ถ่ายให้เบิ่งนแนววัดสันนะ กินข้าเขาเวก็ชากันกินสุงโตขนาะปุ้ยหมวอที่นอซุ้มทางนอกมันแดดแห้งจนมันแบบขาวๆหูเอือยตูดไปตุกหนักจนเอ้ยมมเ็มันชุกมงมวงไม่ค่าใอะกออ่อนบังม่วงใยนะ อยู่ตารางเทียงแล้วก็เย็นมันก็มีลมแต่ว่าลมมันขอนขางเป็นลมห่อนนะทุกคนขั้นเอาใส่เสื้อแขนยาวเอียงนะมันก็พออยู่อยู่จักหน่อยขั้นเอาใส่เสื้อแขนย่าขันโบไซยังเลวยนะเห็นเห็นแป๊บๆอ๋อห่อนสมเลยว่าป่านนะอดเอา่อนกันพี่น้องเอ้ยเทาก็ใส่สองซันบม่รู้หนาในแดงเขาผีพออากาศห่อนปุ๊บก็โปอยกระดาษแล้วพออากาศหนาวมากกับยังโปอยอีกว่ามันลมโบไซอยังเตือ โอ้มือนี้คือออกมานะเดี๋ยวคือออกมานะช้อนมืออะไรสามมืออะไรวันนี้อยากจะผูกวัวบูกเบิดข่าบวันวันทีแเลยเบิดไก่เช้าจะเมาเที่ยงผูกห้องอีแม่น่ะกบดุผูกแม่ใหญ่น่ะสำลักผูกเปิดคือโตเมื่อวานนียนะกูลูกมาหนึ่งครับงัวหลวงเลยอีหลักกบดุผูกงัวเขาผูกเปิด อะไรเขาผกวันวานักแกวนวันนี้กินะ่วงมี่น้ำตาละกินโซดูกินโซดูจ้ะเอ้ยอยู่เงินจะแมนเบิร์ละเบ่เงินในบ้านนะชุ่มเาเห็นเห็นแต่เขาไปเอาไก่ไก่ย่้งอนไรคนเหม็นตลอดคนอยาก้าทั้ <im iti> <im iti> <mat> <Be aw> <el> เด็ดฮอนเอาจ้ะคันต้นได้เป็นก่อนนะเขาก็สิกินยูงหดวทำอิดนะกินเบิดตะวันหยกที่สองนี่แหละมันบออดแมงกี้ให้แวาได้มมงมันยู่ขันน้องน่ะกินเบิดเียบร่อยบเดมีอันนันเดอบมีจักหน่วยเด้อดอกมันก็กินบเดยังเหละแมเื่งจะปยังขางบันไดโบเดมีงวงเมียงเ้อแต่ใบแก่ๆมัน ม่คีไ้จัดการเบิดแล้วเบิดแล้วแมงคีไหลายบางอย่างขมันก็เป็นสัตว์ตูพืชชนิดหนึ่งเนาะทุกคนที่แบบว่าบริการบริตอดคนแต่ว่ามันก็กินใบใหม่ค่ะนี่เรากองงินบางวันเนี่ มันไปต้นอื่นแล้วมันจะไปต้นได้อีกโกกระเดาูบจกวนเจ้าลงโกกระเดาอยู่ตรงอนยไปแย่ทมันคุ้มอันนี้ตามต้นบุกขาแก่นต้นผักบุกมโก้นะก็คุ้มหมาแม่มากินช่อม อากาศทอนกินเขาแล้วก็กินสมจ้าหนาอันนี้กรซิมิสมบักม่วงเนาะเพราะว่าเป็นหนาบักม่วงน้อยหกินลตตู้วพี่จังอู้ไปช่วยกินเบิดชองหน่อยแล้วต่วา้วก้ขาอนจงเลยร้ดเอาเลยปาดแล้วก็ยงำกัดกินกัดกิน อยู่ต่ช่องอ่ะอยเกิดพรมอ,อ่ะสองอยากิน,น้มันกระนะท่นมี้องมแต่อันอันเด้เพื่ม่ี้อันนี้สมบกมักหมวงคำเนาะกินไหมร้อนทงกระตื่นท่าน <c oughs> มันห่อนจ็กสิไปใสแจ็กสิเห็ดยังไฟกระดับอีกคลิปในแจ็กสิได้ลงตอนจากมงบรืมีสัญญ,ญ,ญ,ญาณไฟดับแต่หึงๆเลยเชียงตูเย็นปลีบอ่ะว่าแต่หอนไฟดับปิดมันหอนแล้วเขาอันนั้นเด้อ พนใส่พนแหางน่นะเอาพนลุกทำกีตองน่ะพนี้ด้ยินแต่แม่อีแป้งว่าอยู่ไปนะหากไมเข้าใจว่าพอนหรือพอนหรือยังไปทำหรอ้นเีมันกเปนไปนอนอยู่ห้องหํำ โอเคลวทุกคนเขาชิ <Okay. S 1> ลงไปหายูทูบก่อนเด้อคลิปนี้คือสิเดลาแล้วขอบใจบว่า oh. สุขูสุขนที่ติดตามเนาะเ้า uh. ก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะไปแล้วสับไอดีพอกันคลิปหนาเด้อ